ครูบาอาจารย์ส่งมาขนาดเนี้ยแล้วเราก็ปลื้มอยู่แล้วอ่ะมันทำให้เราอินกับบท
อืม
ไห้ออกมาอีหลีแบบเออเฮามาถึงจุดนี้ได้จั่งใดอะน้ำเพชรอะชื่อมันสิหายไปเด้อลูกให้กลับมาเฮายังมีโอกาสเฮ็ดอยู่ยังแต่ถ้าพี่น้ำเพชรจะกลับไปประถมบันเทิงศิลป์อีกเป็นหยังคือบ่กลับ
อืม อืม ผมจะเห็นโชว์แบบใดบอผมจะเห็นล่ำเลืองแบบใดบอกับจะตัวเอื้อยนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นความตั้งใจของบอส
นานเอาอีกแล้วถามทุกคนในความตั้งใจ เงินหรือเปล่าคิดว่ามันสิรอดบ่แค่ปีหนึ่งมันนั่นได้เปิดวงมันนั่นได้เปิดฤดูกาลมันนั่นได้เข้าบ้านพร้อมดราม่าครับวันนี้จะว่ามันรอดบ่
ค่ะ
พี่น้องครับผมท็อปไลน์ทีวีและจิละเล่นจิละเล่าต้องขอวอกกับเพื่อนเนี่ยกันแล้วกันนะครับน้ำเพชรอุทุมพรเดี๋ยวจากศิลปินอิสระล่าสุดมีนามสกุลแล้วเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่
จังไดก่อนอันนี้อัปเดตกันคือว่าไปหาล่ำบองโศกบองสวงตอนนี้เขาว่าเป็นนามสกุลเกรียงไกรอีสานศิลป์มันเป็นเท่าไหร่
มัน story หลายค่ะ
เล่าเลยเขาเล่าเลยมาเว้ามาเออ
บอกความเป็นจริงเนาะที่จริงก็ตั้งใจแบบว่าอยากจะสานงานต่อที่เคยคุยกันไว้
เออ
แต่ทีนี้แบบว่า จักแนวใด เห็นความตั้งใจของบอส
นานเอาอีกแล้วถามทุกคนในความตั้งใจ เงินหรือเปล่า
บ่ค่ะบ่ได้ซื้อมาค่ะมาด้วยใจ
เออ อืมอืม
มาด้วยใจอีหลีเอาจริงๆเนาะคันสิเว้าไปก็ เป็นคนแบบว่าเออเปิดก่อน
แต่ว่าก็รู้สึกว่าเหมือนตากต่อจากไอ้หมออันแหละนะจะเป็นเอื้อยน้ำเพชรเลยบ่แม่นบ่ตอนแล้วเล่าเปิดตัวใกล้ๆกันบ่
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เออซึ่งเป็นแบบหู้น้ำเพชรแสดงว่าขึ้นวงการมาล่ำบ่ได้รับสักปีก่อน
ใช่แม่นแม่นแม่น ค่ะ ค่ะ อ่า ผ่านไปปีเดียวพี่พักปีเดียว
พักไปปีนึงหลังจากลงจากประถม
ใช่ค่ะ ประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
ก็คือก็เลยมาเลือกตรงนี้เลย
แม่นค่ะ
มันเป็นเมื่อไหร่ที่บอกว่า1 ปีที่ฉันจะไปทำลำบวงสรวงไปรับงานเองไปรับวาไรตี้สุดท้ายมันหวนขึ้นวงการมาล่ำ
ค่ะ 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 ด้วยพี่น้ำเพชรก็เป็นสายมูเนาะ
อืม
ก็เลยครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ย น้ำเพชรอะชื่อมันสิหายไปเด้อลูกให้กลับมาเรายังมีโอกาสเฮ็ดอยู่ยังมีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้ฟังอยู่คันสิไปบวงสรวงเลยก็
อืม
ย้านมันหายไปให้กลับมาซะครูบาอาจารย์ว่าจั่งซี้แต่ว่าพี่น้ำเพชรก็เลยด้วยความที่ว่าพี่น้ำเพชรน่ะเป็นเพื่อนกับบอสตั้มอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเป็นเม้นกันให้กำลังใจกันแต่ก็เราก็ดูเออเนาะแล้วเรามาเห็นนั่นบอสตั้มแล้วก็บอสเกรียงไกรเพิ่นเปิดวงใหม่
อืม อืม อ่า
เห็นการทำงานเห็นความรู้ว่าเออ เป็นหมอลำสมัยใหม่อะบอกง่ายๆมีความเป็นสมัยใหม่มีการบริหารจัดการแบบว่าแบบรูปแบบใหม่นะคะแต่ถ้าพี่น้ำเพชรจะกลับไปประถมบันเทิงศิลป์อีกเป็นหยังคือบ่กลับ
อืม อืม
เพราะว่าอยากไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อ่า
อยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยากไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปต่อยอดในสิ่งที่พ่อดาบสเพิ่นให้เรามาแล้ว
ครูบาอาจารย์ก็ยังอยู่
แม่นค่ะ
พ่อแม่ก็ยังอยู่ทั้งพ่อดาบซ้อแม่อิ๋วที่เคยฟูมฟักกันมาหลายๆปีก็ยังอยู่แต่ว่าทุกคนมันต้องเติบโต
แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ
เอาจังสิดีกว่าพี่น้ำเพชรเพราะว่าเขาประเด็นนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจมาแล้วล่ะแต่ผมเชื่อว่าพี่น้ำเพชรก็คงบ่คิดว่ามันสิเกิดขนาดนี้
แม่น
ดราม่านะขนาดนี้คิดว่ามันสิรอดบ่แค่ปีหนึ่งมันนั่นได้เปิดวงมันนั่นได้เปิดฤดูกาลมันนั่นได้เข้าบ้านพร้อมดราม่าครับวันนี้จะว่ามันรอดบ่
เออ รอดค่ะ เพราะเรามาด้วยใจอยู่แล้วเราคิดว่าอะ
เออ
เราต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ ตรงคำว่าดราม่าให้ได้ เพราะที่ผ่านมาเราก็ผ่านมาแล้ว
เออ เออ
เชื่อแบบนั้นค่ะเพราะเราตั้งใจตั้งใจสิ
อืม
บ้านเกรียงไกรคือเป็นบ้านที่เริ่มต้นใหม่และ เราจะมองเห็นสิ่งที่ผ่านมา
อืม
มันคือบททดสอบ
อืม
สุดท้ายแล้วถ้าใจเราไม่แข็งเราก็ผ่านไม่ได้
อ่าเห็นเอื่อยลงของลงคลิปเวลาเจอกันเนี่ยมันมีการปลอบกันจังใดดีมีการให้กำลังใจกันจังใดดีบ่ผมเห็นหลายๆคลิปที่เอื่อยลงแบบเออมันเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะสินะ
แม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะกับบอสเกรียงไกรใช่ไหมคะอ๋อพี่ก็จะคุยกับบอสว่าเออบอสเราจะสู้ไปด้วยกันนะ
อืม อืม อืม
เฮาสู้ไปนำกันบ้านหลังนี้จะเป็นเสาที่มั่นคงเด้อบอสสู้มีแต่จะให้กำลังใจกันตลอด
อืม อืม แล้วเพื่อนศิลปินนำกันเด้พวกแม่ๆที่มาสินะเออ
ค่ะ ใช่อย่างพี่หน่อยพี่เล็กแล้วก็
อืม อืม
แม่บัวตูมหรือว่า
อืม
ทุกคนเลยคือ happy กันมาก
อืม
เหมือนคนแบบว่า เคยอยู่นำกันมาโดน
เออ
แล้วกลับมาหากันอย่างพี่เล็กก็เคยร่วมงานกันสมัยตั้งแต่พี่ไต่เต้าเนาะเป็นดาวรุ่ง
อืม อ่า
แต่พี่หน่อยก็ติดตาม
อืม
พอมากันร้องกันลำของเรามักทำนองของเราแล้วพอเรามาเห็นจั่งซี้แล้ววันที่ไปถ่าย
อืม
รายการเมื่อวานไห้ออกมาเลยบทนั้นคือร้องไห้มาจริงๆว่าแบบมันมีความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ส่งมาขนาดเนี้ยแล้วเราก็ปลื้มอยู่แล้วอะมันทำให้เราอินกับบท
อืม อืม อืมอืม อืม
ไห้ออกมาอีหลีแบบเออเรามาถึงจุดนี้ได้จั่งใดจั่งซี้แหม
แสดงว่าเป็นมิติหรือว่าเป็นมุมมองที่มันน่าสิเกิดขึ้นในสิ่งดีๆถ้าเกิดเขาสู้บ้านแล้วมีการซ้อมกันแล้วมันน่าสิเห็นความเข้มข้นในความเป็นตัวละครความเข้าบทเข้าบาทกันแม่นบ่
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ แม่นค่ะแม่น
อีกหนึ่งสิ่งพี่น้ำเพชรครับที่ต้องถามพี่น้ำเพชรเลย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนแหละเนาะพอมันอยู่ด้วยกันเป็นดราม่ามาแล้วผ่านการทำงานมาหลายอย่างแล้ว
ค่ะ
ทุกคนก็สิมองว่าจังไดดีล่ะ เพราะมันเปิด ใส่เข้าว่า
ค่ะ
มันบ่แม่นว่าเขาบ่รอดดอกมันเขามันอึดอัดไหมที่มันเป็นแบบนี้จังซี่ไหมเข้าใจบ่
อึดอัดไหมที่แรกก็รู้สึกอยู่ค่ะเพราะว่าเราก็เงียบๆแล้วเนาะช่วงนั้นเนาะเราเงียบเราก็บ่ค่อยมักดราม่าเท่าใด
อืม เออ อืม
แต่พอวันเนี้ยอะในเมื่อเราตั้งใจจะเริ่มแล้วเราก็ต้องสู้กับมัน
เออ
สู้แบบใดก็คือสู้ในเรื่องผลงาน
อืม
สิ่งไหนที่เราเคย ผลงานมันไม่โอเคหรือไงเราก็มาปรับใช้ในตรงนี้แหละให้มันดีขึ้น
อ่า
แม่น
ก็สั่งก็รอติดตามก่อนก่อนสิด่าให้นะหาเมืองก่อน
ค่ะ ค่ะเบิ่งก่อน
ก่อนจะด่าให้ท่าดูก่อนนะจ๊ะ
ค่ะเออ
เอา
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่นี่
ค่ะ
ผมสิได้เห็นหยังกับ เขาว่าน้ำเพชรอุทุมพรเกรียงไกรอีสานศิลป์ในปีที่หนึ่งผมจะได้เห็นโชว์แบบใดบอผมจะเห็นลำเลืองแบบใดบอกับจะตัวเอื้อยนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาจริงๆเด้ออยากให้ติดตามมากกว่า
อืม
บ่กล้าบ่อยากเว้าบ่อยากเว้าหลายอยากให้มันก็คงจะเป็นรูปแบบใหม่ๆที่พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อว่าสิมีผลงานแบบใดออกมาแล้วก็จะมีซิงเกิลมา
อืม อืม เออ อืม เออ อุ้ยเธอสิมีเพลงเราว่ะปีนี้
นี่แหละค่ะ
รอติดตามว่าเป็นแบบไหนแต่ว่าก็แอบเชียร์กันให้กำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจผมก็ให้กำลังใจนางอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็รอมาว่าการเปลี่ยนสำหรับผมเองนะ
ค่ะ
รอดูว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การมาเริ่มต้นก้าวใหม่ครั้งนี้ของน้ำเพชรอุทุมพรเกรียงไกรอีสานศิลป์
ค่ะ
สิปังบอหรือสิดังบอหรือเป็นแบบไหนเฮาติดตามหน้าเวทีกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้
ฝากแน่ฝากแน่ฝากแน่
ฝากพี่น้องนะคะน้ำเพชรอุทุมพรเด้อฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ มื้อนี้มาอยู่ที่บ้านเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็ให้พี่น้อง ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนคือเก่านะคะอยากได้หมอลำ ราคาบ่แพงนะคะติดต่อเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้นะคะฝากให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
นี่ ฝากได้กันแล้วกันพี่น้องครับอีกหนึ่งศิลปินมาความสามารถเห็นหน้าอยู่ปัดถอกปัดถมเห็นหน้ามารับงานอีวอล์กอีเวนต์เห็นหน้ามารับ งานส่วนโตตอนนี้มามีสังกัดแล้วก็ให้รอติดตาม
ไทยกาฬสินธุ์ด้วยกันมันบ่
แมนตอนเขาเป็นเขาอยู่กันสิคือกันเรื่อง
กาฬสินธุ์
ล่าสุดนี่คือทั้งผมเองเอ็นน้ำเพชรเองหมออันเอง
ค่ะกาฬสินธุ์
แล้วพูดอะไรอีกเอเอ็นบอ
น่าจะแม่นค่ะ กาฬสินธุ์
ก็เลยเอาสู้ไอ้โยมพ่อยังก็
ดินดำน้ำซุ่ม
อยู่อัน
อำเภอหนองกรุงศรี
น้องกงศรีบ่ไกล
สาวดงมูลเนี่ยนี่สาวดงมูล
น่าเห็นบออยู่บ้านไกลๆกันพี่น้องครับผม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นบอเพราะอยู่ไกลๆหน้ากับว่าเคยไปซอยงานเธอดอก
เอา ไปนะค่ะเอิญแน่เอิญแน่เด้อเอิญแน่เอิญแน่เอิญแน่อยากไป
เอาสาวดอกมูไปซอยงานทางกระโทษนะโอเคขอบคุณหลายๆครับได้เอาเด็กกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบ
โอ้ยหัก เออ